เอาแขมาแล้วครับการเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับเทศบาลใช่ไหม
มันค่ะ
สิบเอ็ดพฤษภาคมนี้นะครับทั่วประเทศและกับเทศบาลทั้งเทศบาลนครเทศบาลเมืองเทศบาลตำบลนะครับนะแต่ว่าช่วงนี้เรามีรายการพิเศษแล้วครับเป็นเขาไม่ใช่รายการพิเศษ
ค่ะ เป็นช่วงเกาะติดนะ
ช่วงพิเศษ
เออ
ช่วงเกาะติดเลือกตั้งเทศบาลภาคใต้ตอนบนครับวันนี้น้องยิงออม
ค่ะ อ่าวันนี้นะคะเดี๋ยวไปแลกันที่ชุมพรนะอ่าที่มาเกาะติดการเลือกตั้งพันธุ์พืชกันมั่งนะคะไปติดตามแลกันได้เลยค่ะ
เกาะติดเลือกตั้งเทศบาลภาคใต้ตอนบนวันนี้มาอยู่ที่จังหวัดชุมพรประตูสู่ภาคใต้จังหวัดริมฝั่งทะเลอ่าวไทยจังหวัดที่มีเทศบาลเมืองสองเทศบาลคือเทศบาลเมืองชุมพรและเทศบาลเมืองหลังสวนรวมถึงเทศบาลตำบลอีกยี่สิบหกตำบลแต่วันนี้เรามาโฟกัสกันที่เทศบาลเมืองชุมพรซึ่งแน่นอนว่าเทศบาลเมืองชุมพรมีประชากรผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง สองหมื่นสี่พันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า คนรอบนี้หลังจากปิดรับสมัครปรากฏว่ามีนายศรีชัยวีระนอพานิชทีมศรีชัยสมัครนายกเทศมนตรีเพียงคนเดียวนายกศรีชัยหรือนายกชัยวัยหกสิบสี่ปีเป็นอดีตนายกเทศมนตรีที่เพิ่งหมดวาระและเป็นนายกที่ผูกขาดมายาวนานถึงแปดสมัยสมัยนี้เช่นกันลงแข่งกับตัวเองจะต้องไม่แพ้โหวตโนและจะต้องได้คะแนนร้อยละสิบของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งหรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในเขตเทศบาลคือ สองหมื่นสี่พันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า คนดังนั้นวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดพฤษภาคมนี้เวลา แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นเป็นเวลาที่เทศบาลเมืองชุมพรประชาชนผู้มีสิทธิ์ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งโดยพร้อมเพรียงกันเพื่อร่วมกันกำหนดอนาคตของท้องถิ่นและสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนเทศบาลเมืองชุมพร